สบายดีมื้อนี้ก็กลับพบกันอีกแล้ว ที่ท่าน้ำเปรซัก อยู่อยู่บ้านเปรซัก เดี๋ยวบ่ไกลบ่ไกลจากบ้านขี่เรือมาก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาที อันนี้คือตึกเบ็ดจมใส่ขี้กระเดือนใส่เดือนใส่เบ็ดสองดวง แล้วเวลานี้ก็แม่นสิบสี่องศาเซลเซียส ตอนเช้าได้จักหน่อย อยากอยากหนาวได้จักหน่อย แต่ว่าต่อไปตะเว็นขึ้นแล้วมันก็ก็ดีก็อุ่นขึ้นมา ตึกทำอิฐก็แม่นได้ปลาวอนอาย ตัวน้อยๆ แต่ต้องได้ปล่อยมันเพราะว่าเขาเอาต้องมันสิบสองฟุตหรือว่า สิบสองอันน่ะนิ้วหรือว่าสามสิบเซนติเมตร รักษาไว้ได้สำหรับปลาวอนอาย ต่ำกว่านั้นแปลว่าเขาให้ปล่อย ถ้าว่ามันตายหรือหรือเป็นก็แต่ต้องได้ปล่อย ถ้าว่ามันเบ็ดเข้าอยู่ในละลายตัดสายไว้ตัดสายบนปากมันหั่น มันจะ ขาดไปหั่น ประมาณอาทิตย์หนึงแล้วมันก็หรืออาทิตย์ปลายมันจะดีเป็นมันมีน้ำ ที่ว่ากรดสารชนิดหนึ่งซึ่งว่าสามารถเฮ็ดให้เบ็ดมันเป็นข้าวเมี่ยง แล้วมันก็หลุดออกจากอันน่ะสายของมันเอง แล้วมันก็ ก็ลงไปท้องมัน ทีนี้ก็นั่งท่านั่งท่าปลาปลาวานายส่วนมากมันปลาวานายอยู่ที่มันกินนะ แต่ว่ามันตั้งเทื่อมันก็มีปลาปลาไผ่ ปลาเบอร์บดปลา ปลาบาส มีหลายชนิดกินแคมบก นี่เอาละ เริ่มละ คือสิได้อยู่บงส่งนะมันสิหนักๆไว้ ได้บ่เนาะ โอ้ย เว้ยได้แท้ได้แท้ เว้ย เป็นปลาวานาย พอตัวนี้หักษาได้ตัวนี้คิดว่าไก่สามสิบเซนติเมตร ประมาณเกือบเกือบเกือบศอกเกือบศอกหนึ่ง ตามกว่านั้นต้นได้ป่วยคือว่าคือว่าตอนต้นนั้น แต่ว่าเบ็ดชนิดนี้มันกินแล้วแต่ว่าเขาถกปั๊บมันจะเกาะอยู่ปากให้มันบ่ได้เกาะอยู่ในท้องนะไส้มันพอ ปลายเบ็ดถ้ามันงอกเข้ามาไหน มันงอกเข้ามาในแล้วแปลว่ามันกินแล้วเขาดึงขึ้นมามันจะทะลุลงมา มันงับปากปั๊บเกาะอยู่ปากนั้น แต่เขาปลดก็ง่ายป่าหันบ่ตาย สบาย นี่บ่ได้ปลดมันออกอีกครับ ไม่แท้ปลาบ่ได้เว้ย สีประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่นิ้วเว้ย เอาได้ แต่ว่าสูงกว่าสิบสองแล้วเอาได้ อันนี้ก็ปลาบัส ปลาบัสปังน้อย แต่ว่าอยู่นี่ก็มีหลายแต่ว่าลางเทื่อมันก็บ่กินนะ แต่ว่าปีนี้ก็คือว่าปีทำอิฐก็ว่าแม่นที่ว่ามันที่ว่ามันมีปลาบัสกินอยู่ไกลๆนะส่วนมากมันกินเลื่อม กินเลื่อมมันนะ อ่าปลาแป๊กโชดบ่ที่ปลาปลาเพิร์ชนะอ่ามันกินตัวนั้น สีสีเหลืองนิดนึงสีนั่นไปน้ำตาลนิดนึงมันกินนี่ อันนี้ก็เป็นตัวที่สองเลย ไว้ก็นึกว่าก็นับว่าดีเติบอยู่มื้อนี้ สำหรับปลาบาส แต่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันบ่ได้ปลาอันที่ว่าสบใหญ่อันนี้ปลาสบน้อย นี่ตัวนี้ใหญ่เติบเลยตัวนี้นะ นี่พอได้กินแต่แต่ละเทื่อแต่ว่าก็ลางเทื่อก็กลับบ้านเปล่ามือเปล่าก็มี มันเว้าบ่ได้ปลาอยู่นำพื้นน้ำมันบ่มันมันบ่ฮู้ว่ามันสิกินหยังกินหยังบ่จักแต่เก่าหั้นน่ะเอาปลาน้อยเสียบ เอาปลาน้อยๆส่ำนิ้วมือเสียบ นี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้บ่นี่ แต่ว่าปลาชนิดนี้เขาให้มื้อหนึ่งหกตัวปลาบาสนี่นะ เขาบ่ บ่กำหนดลงยาวลงสั้น แต่ว่าอันนี้ก็แม่นคล้ายๆคือปลาปากแต่ว่าบ่แม่นปลาปากมันปลาชนิดหนึ่ง แต่ว่าหลายเขตที่ว่าเขาห้ามห่วงเอาเออเขาห่วงห้ามเอาปลาชนิดนี้ แต่ว่าอยู่เขตนี้เอาได้ แต่ว่าค่อยบ่เอาแต่ว่าได้มาเขาก็ปล่อยคือเก่า ได้หลายตัวนะปลานี่กินเป็นประจำนะแต่ว่าฝรั่งเขาว่าว่าไปเฮ็ดอันลูกชิ้นปลาแซ่บหลายเขาว่านะฝรั่งเขาเว้า แต่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บ่เป็น แต่ว่า คันเฮ็ดก็สิเอาปลาอื่นเฮ็ดปลาตัวนี้ บางทีก็ มีคนกินแล้วมันยักผิดอะบ่ตัวอย่างซี้นะเป็นอะเลอร์จีบ่ตัวอย่างซี้นะ กินบ่ได้ซี้ แต่ว่าสำหรับข้อยบ่เป็นหยังปลาปลาหยังกินได้หมด ปล่อยแล้วเตรียมปล่อยแล้ว ปล่อยไปอย่างสบาย แต่บ่มีตายเลยสำหรับเบ็ดชุดนี้